สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พวกผมเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมมานะฮะถอนเงินนะครับแอป Kosana นะครับ ก็แอปนี้เนี่ยผมเล่นมา นมนานมากเลยนะครับถอนเงินไปหลายรอบแล้วนะครับ จำไม่ได้ว่าถอนกี่รอบนะครับเฉลี่ยผมจะถอนเดือนละ1ครั้งนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ จะมีแค่ Android นะครับก็ iOS ก็ เสียใจเล็กน้อยนะครับที่ไม่มีแอปนี้นะฮะโอเคนะครับก่อนอื่นโหลดมาก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับส่วนช่องเบอร์แม่ข่ายเนี่ยนะครับผมก็มีเบอร์แม่ข่ายให้นะครับ ครับเป็นเบอร์นี้นะครับ จดทันหรือเปล่าครับจดไว้เลยนะฮะ เป็นเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับ จดไว้เลยนะครับในตรงนี้นะครับใต้คลิปผมจะมีไว้ให้ด้วยนะครับว่าเป็นเบอร์อะไรนะฮะโอเคนะครับ ท่านเพื่อนยังจดไม่ทันสามารถย้อนมาดูได้นะครับโอเคเรามาดูการถอนเงินต่อนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นก็ล็อกอินเข้าแอปนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้สมัครมันจะไม่ขึ้นหน้าจอนะครับจะมีให้สมัครนะครับก็สมัครนะครับข้างหน้าจะใส่ได้3ตัวอย่าลืมนะตรงนี้ใส่ได้แค่3ตัวนะครับ ข้างหลังจะใส่ได้หมดนะครับตรงหน้าใส่3ตัวเท่านั้นครับอย่าลืมรหัสผ่านนะที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมรหัสผ่านครับเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ <coughs> ส่วนเรื่องเบอร์แม่ข่ายเนี่ยผมจะทิ้งไว้ข้างล่างอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ100,000 เหรียญเนี่ยนะครับจะได้ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแม่ข่ายของเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นเบอร์แม่ข่ายของผมที่ผมใส่ไว้นะครับ เบอร์แม่ข่ายเนี่ยเขาก็จะคอยแนะนำเราได้นะผมก็จะมีกลุ่มนะครับถ้าใครใส่เบอร์แม่ข่ายของผมเนี่ยจะมีกลุ่มให้ไว้ศึกษางานนะครับก็จะคอยอัปเดตอัปโหลดงานต่างๆนะครับเกี่ยวกับแอป Kosana เท่านั้นนะครับในกลุ่มเฟซนะครับ โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนการทำงานคือชื่อแอปก็บอกว่า Kosana เพราะฉะนั้นดู Kosana อย่างเดียวนะครับลองกดดูนะครับตรงสีเขียวนะฮะ นะครับกดเข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะเป็น Kosana ให้เราดูนะครับครั้งละไม่เกิน30วินาทีแน่นอนนะครับอย่างตัวนี้ก็แค่15วินาทีเท่านั้นนะครับดู1 Kosana จะได้1เหรียญนะครับ หลายๆคนคงบางคนคงแบบว่าโอ้โหน้ำ1เหรียญเมื่อไหร่จะครบ100,000เหรียญใช่ไหมฮะอย่าลืมครับว่าตรงนี้มันเป็นรายได้เสริมนะครับเราสามารถทำมันเป็นรายได้เสริมได้นะครับซึ่งเราหาเวลาว่างๆนะครับมา ทำตรงนี้นะครับส่วนอันนี้กดดูและปิดได้เลยนะครับจะเป็น Kosana แค่ Kosana ย่อยๆนะครับสามารถปิดได้เลยตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น24ครับ ตรงนี้มันคืองานเสริมนะผมอยากให้เพื่อนๆมองตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้กดปิดเนี่ย ผมไม่ได้หมายความว่า ให้ทำเป็นงานหลักใช่ไหมอยากให้เป็นงานเสริมนะครับอย่างเงี้ยผมว่าผมก็มากดดูเนี่ยครับมันไม่ต้องรอนานเนี่ย ก็1โฆษณาเนี่ยก็เทียบได้ว่า ประมาณ1สตางค์นะครับ ก็เรานาทีหนึ่งเราว่างสัก นาทีหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราก็ได้60 สตางค์นะครับถ้าเราดูเนี่ย หนึ่งเนี่ยแอปโฆษณาเนี่ยมันไม่ถึง1 นาทีผมพูด นะครับนาทีหนึ่งเราอาจจะดูได้ประมาณสัก10 สตางค์นะครับ ก็10 นาทีก็นาที10 สตางค์10 นาทีก็1 บาทประมาณนี้ครับ10 นาที1 บาทสมมุตินะครับถ้าเราเจอโฆษณานานๆนะ ถ้าเราเจอโฆษณาย่อยก็ไวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับเล่นด้วยกันได้นะครับคือเราไปแนะนำเบอร์เครือข่ายนะครับ เป็นเบอร์แม่ข่ายของเราให้กับผู้อื่นนะครับเราจะแนะนำเพื่อนเล่นนะครับอย่างเช่น ลูกข่ายผมเนี่ยนะครับจำนวนลูกข่ายผมก็มีประมาณนี้ครับ3 ชั้นเนี่ยครับซึ่ง3 ชั้นหมดเนี่ยเขากดเนี่ยครับคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับที่คนหนึ่งวันหนึ่งจะกด 3,000 โฆษณามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ผมมีตรงนี้อยู่100 คนเขาก็กดได้ 3,000 เหรียญนะครับรวมกันไม่ทราบว่าคนใดกดเท่าไหร่เราไม่สามารถดูได้นะแต่ทุกๆเที่ยงคืนเนี่ยเหรียญตรงนี้มันจะรีขึ้นมาเป็นของเราหมดเลยนะครับ ในกรณีที่เรามีลูกข่ายครับเราก็จะมีข้อดีตรงนี้ด้วยนะครับแต่เราก็ต้องให้ความ รู้ความเข้าใจกับ การทำงานด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็อยากให้เป็นรายได้เสริมวันหนึ่งนะครับวันละ100 เหรียญนะครับต่อให้ได้วันละ ต่อให้ได้วันละ1 บาทวันละ5 บาทนี้ครับ ถ้าเรามีผมอยากให้เพื่อนๆแนะนำสายงานด้วยนะครับก็สัก10 คนนะครับวันละ5 บาทใช่ไหมครับ10 คนก็ เอาวันละบาทดีกว่า10 คนก็10 บาทเอาต่ำที่สุดเลยครับ เดือนหนึ่งก็ได้อย่างน้อยละ300ใช่ไหมครับโอเคไม่พูดพร่ำแล้วนะครับผมจะถอนเงินแล้วนะฮะ ถอนเงินปุ๊บกดไปเลยนะครับ นะครับก็ยังผมมีลูกข่าย100 คนผมมีเดือนละพันครับเพื่อนมี10 คนเพื่อนจะได้เดือนละ100 200ก็ได้นะแต่ถ้าเราดูคนเดียวมันก็ได้โอเคนะครับ ก็อยากให้มองเป็นรายได้เสริมเลยนะครับตรงนี้กรอกข้อมูลเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับตอนที่เราสมัครเนี่ยนะครับถามว่าเงินมันจะไปตรงไหนนะครับ ก็คือนะครับเงินเนี่ยมันจะเข้าในเบอร์ wallet ของเราเลยนะครับเบอร์ wallet ก็คือเบอร์ที่เราสมัครนั่นแหละนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับไปสมัคร wallet ด้วยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มี wallet เนี่ยก็สมัครแอปนี้ก่อนนะครับจากนั้นเรามากดตรงนี้ก็ได้ครับเปิดบัญชี True Wallet เนี่ยเขาจะพาไปโหลดแอป Wallet เนี่ยเราก็สมัครเป็นเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์ที่สมัครโฆษณาเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะไปเข้าเบอร์นั้นนะครับ ตรงนี้กดจำนวนเงินก่อนนะครับผมถอนได้ 1078 บาทนะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมมี 107,000 เหรียญครับ ผมถอนหมดเลยนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับไม่ต้องไปใส่ ลูกน้ำคั่นนะครับกดยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับแอปนี้ถอนเงินไวมากนะครับ48 ชั่วโมงเนี่ย ผมเดาว่าพรุ่งนี้น่าคงได้แล้วนะครับ เพราะว่าปกติถอนวันนี้พรุ่งนี้ได้ตลอดเลยเมื่อเรากดถอนปุ๊บเหรียญเราจะหายนะครับ ลืมบอกไปนะครับทุกเที่ยงคืนเนี่ยเหรียญมันจะรีให้เรานะครับเฉพาะวันที่เราดูเกิน20 ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะมันก็เป็นกึ่งการบังคับการทำงานนะครับให้เรากด20 ครั้งเราถึงจะได้เหรียญนะครับถ้าวันนี้ผมไม่ดูเนี่ยผมก็จะ ไม่ได้เหรียญจากสายงานของผมนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องดูนะครับกดรับเหรียญได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับอยากให้มองเป็นตัวเสริมตัวรายได้เสริมไปนะครับเรามี2เครื่องเนี่ยนะครับ เรา <coughs> ก็ไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับให้อีกเครื่องสมัครต่อแล้วก็ไปดูอีกเครื่องนึงก็ได้นะส่วนเครื่องหลักก็ดูให้มันเกิน20นะครับจะได้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมมา ตัดต่อคลิปนะครับตอนที่ทางแอป Kosana เขาจ่ายเงินมาให้ผมแล้วนะครับ 1078 บาทนะครับจะเข้าทาง wallet นะครับผม ส่งโฆษณาถ้ามันดูไม่ได้นะครับในแอปเขาแนะนำนะครับจะให้โหลด True Wallet ไม่ใช่ True Wallet Hola VPN นะครับเข้ามาใช้งานเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับก็นะฮะ วันที่24นะครับตอนเช้าก็ได้เลยนะครับผมถอนไปเมื่อวานนะครับ23นะครับก็ วันถัดมานะครับ ก็ได้เลยนะครับตอนเช้านะครับไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะน่าจะ8โมงนะอ๋อนี่นะครับตอน 8:14 นะครับเพิ่งเข้ามาเช้านี้เองนะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับโอเคครับจ่ายจริงแน่นอนครับสำหรับแอป Kosana นะครับ ผมไม่ได้ถอนในครั้งแรกนะครับอันนี้น่าจะรู้สึกว่าครั้งที่10กว่านะครับจำไม่ได้ว่า10เท่าไหร่นะครับผมก็จะถอนเดือนประมาณเดือนละครั้งนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจที่จะเล่นเนี่ยกับแอป Kosana เนี่ยสมัครฟรีใช้งานฟรีได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเบอร์แม่ข่าย ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับให้สมัครเบอร์ wallet กับเบอร์ที่สมัครกับ Kosana เนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเวลาถอนเงินจะได้เข้าเบอร์ wallet เลยนะจะได้ไม่มีปัญหานะครับส่วน wallet คืออะไรนั้นนะฮะเราสมัคร Kosana ไปก่อนได้นะครับแล้วเราค่อยไปสมัคร wallet ที่หลังนะครับส่วนข้อมูลด้านอื่นๆเนี่ยครับทางในแอป Kosana เขาจะแนะนำเราเองนะครับว่าให้เราโหลดแอป Hola VPN นะครับ VPN เข้ามาใช้งานนะฮะเพื่อดูโฆษณาได้มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงอัปเดตคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ